ฮัลโหล test โจะโจะก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาทำการ สุ่มกิจกรรมหงายการ์ดฟาดไอเทมนะฮะ พี่ก็ได้ทำการ แอบเติมไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ นี่นะครับ FLIPCARD พลิกล็อกฟาดไอเทม 29 พฤษภาถึง 4 มิถุนา63 นะครับ กดเข้าไปเลยครับ พี่ก็ได้ ทำการกดรีใหม่ไปประมาณ 190 เพชรนะครับ ก็ได้มาเจอกับคาตานะไฟนะครับ คาตานะ เคนโดกะนะครับ ก็พี่ก็สุ่มครั้งแรกไปก็ได้ลูกซอง กล่องสุ่ม skin ปืนลูกซองไก่ๆมานะครับ ก็ใช้เพชรไปประมาณ 29 นะครับ ครั้งต่อไปก็ 199 นะครับ มาสุ่มกันเลยนะครับ ตาม step นะครับ ได้กล่องสุ่ม skin ปืน เรสซามูไรนะครับ เปิดกันต่อนะครับ skin คาตานะนะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ส่วนชุดผมไม่เอานะครับ สิ่งที่ผมต้องการคือคาตานะไฟนะครับ ก็ผมก็ได้มาแล้วนะครับ ก็ถ้ากิจกรรมนี้ก็อยู่ที่ดวงนะครับ ว่าคุณจะรี เจอคาตานะเคนโด กะคาตานะไฟนี้หรือเปล่านะครับ ผมก็รีไปประมาณ 10 รอบนะครับ กว่าจะเจอนะครับ แล้วก็ กดหงายไพ่1ใบ 29 ใบที่ 299 นะครับ แล้วก็ใบที่ 3 ก็ 499 ครับ ผมก็หมดไปประมาณพันกว่านะครับ พันกว่าเพชรนะครับ มาดูคาตานะไฟกันนะครับ นี่นะครับ ได้มาสดๆร้อนๆนะครับ ไหนเนาะคาตานะไฟ นี่นะครับ อันนี้คาตานะเก่านะครับ นี่คาตานะไฟนะครับ สวมใส่ไปเลยครับ โอ้โห สุดจัด อย่างเท่นะครับน้องๆ แล้วก็พี่ก็ได้ทำการซื้อกระเป๋านี้มาจากร้านค้านะครับ วันนี้ร้านค้าเขามีแบบกระเป๋าตัวนี้มานะครับ คือกระเป๋า มันเป็นกระเป๋าแรนะครับ กระเป๋าที่เลื่อนขั้นซีซั่นที่ 2 หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ จำได้ว่ามันเป็นของเลื่อนขั้นนะครับ น่าจะเป็นซีซั่นของฮิปฮอป หรือว่ากระเป๋าไก่เนาะ ผมก็จำไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าเป็นของแรแล้วกันนะครับ สำหรับน้องๆที่ดูครับวันนี้ครับเหลือ 16 ชั่วโมงนะครับ ก็ที่ไปซื้อกันนะครับ อยู่ในราคา 280 เพชรนะครับ มันลดราคาไป 30% นะครับ สำหรับชุดก็ผมก็ไม่เอานะครับ นี่ชุดผู้ชาย ชุดผู้หญิง สำหรับชุดไม่เอานะครับ เป็นการย้อมแมว ผมก็ซื้อ skin ดีกว่านะครับ จัดไป skin โลโบนะครับ ตกลงครับ ผมไปใส่ skin คู่หูนะครับ สีฟ้านะครับ นี่เป็นไงครับ เฟี้ยว สำหรับใครที่อยากได้คาตานะไฟก็ รีบๆกันเลยนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ หมดไม่เยอะนะครับ 1,000 กว่าเพชรนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย